ฮูหยิน ราตรียาวนาน อย่ารีบร้อนไปสิ
ข้าไม่ได้รีบร้อนซะหน่อย เพียงแต่ว่าท่านพี่ คงต้องนำไปก่อนก้าวหนึ่งแล้ว
งานเลี้ยงวิวาห์ของเซี่ยหว่านอินและราชครู
ฮูหยิน นายท่านบอกว่ากลางคืนลมหนาวโปรดท่านกลับไปรอเขาที่ห้องด้วย
ราชครูยังพูดอะไรอีก
อ๋อ นายท่านของข้ายังบอกด้วยว่าห้องหับเล็กใหญ่ในจวน100 กว่าห้องและบ่าวไพร่นับร้อย ยกให้ท่านเป็นคนดูแลขอรับท่านต้องการกำชับอะไรเพิ่มเติมก็บอกข้ามาได้เลย
ฮะ เขาใจกว้างดีนะ หลายปีมานี้เกิดศึกทั่วล่าพระคลังอัตคัดส่วนเขาที่เป็นคนนอกกลับอยู่ในจวนใหญ่โตปานนี้ยังเลี้ยงบ่าวไพร่อีกเป็นร้อยกว่าคนเรื่องนี้ฝ่าบาททรงทราบหรือไม่
ทั้งหมดนี้ฝ่าบาทเป็นผู้ประทานให้ทั้งสิ้น
ฝ่าบาทประทานให้เองเหรอ
ฮูหยินคงไม่ทราบ นายท่านของข้าสามารถชี้ขาดมติสวรรค์รู้โชครู้เคราะห์แอบมองความลับสวรรค์เพื่อเลี่ยงเคราะห์ เพื่อเต้าอีเพื่อปวงประชา น้ำหลากทางประเจมเมื่อปีก่อนการจราจรทางบุรพานายท่านของข้าล้วนคาดการได้ทั้งหมดนายท่านของข้าน่ะเป็นห่วงปวงประชาในใต้ล่าน่ะสิขอรับ
ฮะ
ฮูหยินเซียวจือขอลาก่อน
คิดไม่ถึงว่าตงฟางจุ้ยจะลึกล้ำยากจะคาดเดาเช่นนี้ ดูท่าวันนี้ ถ้าไม่ใช่โจมตีได้ในครั้งเดียว ก็ไม่อาจกู้สถานการณ์กลับมาได้อีก
หูหยิน ราตรียาวนานอย่ารีบร้อนไปสิ
ข้าไม่ได้รีบร้อนซะหน่อย เพียงแต่ว่าท่านพี่ คงต้องนำไปก่อนก้าวหนึ่งแล้ว
มือของหูหยินแม่นดีจริงๆแต่ข้าไม่เหมือนคนธรรมดา ใจข้าอยู่ทางขวา อยากสังหารข้า ก็ต้องแทงมาด้านนี้
ข้ารู้ว่าทำร้ายท่านนั้นยากเย็น ดังนั้น ข้าจึงได้ทายาพิษร้ายแรงที่แค่โดนโลหิตเป็นต้องตายไว้บนมีด
กระบี่ยังไม่แทงเข้ามาเลย แล้วพิษจะทำอะไรข้าได้
พิษไม่ได้อยู่ที่คมมีด แต่อยู่ที่ด้ามมีด
ท่าทางโหดเหี้ยมของฮูหยิน ช่างเป็นคู่สวรรค์สร้างของข้า ฮูหยินอยากฆ่าข้า ก็บอกข้าก็ได้ ยังต้องเสียแรงลำบากขนาดนี้กัน
ท่านมันบ้าจริงๆด้วย แต่ท่านก็ไม่จำเป็นต้องมาขู่ข้า ข้าใช้พิษร้ายแรงจากหอจานวี่ต่อให้ท่านจะมีวรยุทธ์ลับๆแค่ไหนก็ต้องตายอย่างแน่นอน
ผู้ดูแลหอจานวี่คารวะท่านเจ้าหอ และฮูหยิน
หอจานวี่เป็นของท่านเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ฮูหยินมีลูกไม้แค่นี้เองเหรอ
ท่านปล่อยข้าลงนะ ท่านจะพาข้าไปไหนท่านมันบ้าปล่อยข้าลงนะ
สะเย็นจวนราชครู
ท่านปล่อยข้าท่านจะทำอะไร
ทำเรื่องระหว่างสามีภรรยานะสิ
ท่านกล้าเหรอ
คืนวันแต่งงานเจ้าคือภรรยาที่ข้าแต่งเข้ามาอย่างถูกต้องมีอะไรที่ข้าไม่กล้า
นี่อะไร นี่คืออะไร ท่านจะทำอะไรกันแน่
ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิตยืนยาวอยู่เป็นเพื่อนข้า คอยดูข้าส่งคนที่สมควรตายพวกนั้นลงนรกทีละคน
ท่านฆ่าข้าเถอะ ความแค้นระหว่างท่านกับราชวงศ์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเลย แต่ท่านย่ำยีข้าเช่นนี้ ท่านฆ่าข้าซะเลยดีกว่า
ข้าจะทำใจให้เจ้าตายได้ยังไง แต่หากเจ้ากล้าฆ่าตัวตายแล้วก็วิธีการของข้าเจ้าก็เคยเห็นแล้ว ข้าจะให้ทั้งสกุลเซี่ยตายตกไปพร้อมกับเจ้า
ฆ่าท่านก็ไปฆ่าซะให้ดีท่านก็ฆ่าทหารนับแสนของกองทัพสกุลเซี่ยไปซะให้หมด
เจ้ามีเวลามาพูดพร่ำอยู่ที่นี่ไม่สู้กลับไปคิดดีๆว่าร่างกายเจ้าเริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่
ท่านอย่ามาพูดเรื่องไร้สาระเพื่อหลอกข้าเลย ตงฟางจุ้ยช้าเร็วต้องมีสักวันที่ข้าจะบดกระดูกของท่านให้เป็นผุยผงข้าจะให้ท่านไม่ตายดี ข้าจะให้ท่าน เจ็บจัง
เช่นนั้นข้าจะรอคอยอย่างใจจดจ่อเลยล่ะ เจ็บเหรอ เจ็บสิดี จะได้จำขึ้นใจ
คารวะฮูหยินราชครู ฮูหยินข้าน้อยเป็นคนที่พระนางฮองเฮาส่งมาเพื่อที่จะถามท่าน
ฮองเฮาเหรอ ท่านรีบกลับไปบอกฮองเฮาแล้วก็องค์รัชทายาทพระสัสุราถูกราชครูฆ่าข้าเห็นกับตาตัวเองเป็นเรื่องจริงไม่ผิดเพี้ยน
ท่านแน่ใจเหรอ
แน่ใจ ข้าเป็นคนยิงธนูสังหารพระสัตสุราต่อหน้าผู้หญิงข้าเอง อีกอย่างหากมีคำถามก็ถามข้าโดยตรงได้เลยไม่ต้องรบกวนผู้หญิงของข้า
บ่าวขอล่ะ
เดี๋ยวก่อน ข้าจำได้ว่าวันนั้น เจ้าเป็นคนตบหน้าผู้หญิงของข้าใช่ไหม
ข้าน้อยทำตามคำสั่งของฮองเฮา
เอาตัวไป